สวัสดีค่ะก่อนที่จะดูคลิปนะคะอย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะคะกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปแบรนด์ด้วยนะคะที่จะมีพาดความสนุกความมันเทิงและต่างๆนะคะฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะ เข้าใจคำว่าคนไม่สำคัญไหมวะถ้ามึงเข้าใจอะ่ะมึงก็ควรถอยคนไม่สำคัญมันก็คือคนไม่สำคัญน่ะทำอะไรไปเขาก็ไม่เห็นค่าทำอะไรไปเขาก็ไม่เห็นหัวถึงมึงจะดีขนาดไหนถึงมึงจะทักเข้าไปทุกวันเขาก็ตอบมึงมาแค่นิดเดียวเหมือนเดิมอะ่ะเพราะมึงไม่ใช่คนสำคัญสำหรับเขาเขาอาจจะมีคนสำคัญสำหรับเขาอยู่แล้วก็ได้เว้ยคนที่เขาทักหาตลอดคนที่เขาชวนคุยตลอดเขาอาจจะใส่ใจคนนั้นเหมือนที่มึงใส่ใจเขาไง ถ้าเขาไม่ใส่ใจมึงมึงก็ไม่ควรไปใส่ใจเขาเว้ยถ้าเขาไม่ให้ความสําคัญมึงมึงก็ไม่ควรให้ความสําคัญเขาเพราะว่าชีวิตของคนคนนึงอะ่ะมันต้องการความสุขเว้ยไม่ใช่ความทุกข์แต่คนส่วนมากอะ่ะชอบวิ่งไปเอาความทุกข์มาใส่ใจตัวเองกูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพวกมึงทําไปเพื่ออะไรแต่จะทำอะไรก็ช่วยคิดหนนะ่อยเนาะไม่ว่าจะทำตามความรู้สึกตัวเองอย่างเดียวทั้งทางที่มึงก็รู้อยู่ว่าความรู้สึกมึงมันบอกว่าต้องเจ็บต้องผิดหวังแม่งก็หยุดไม่ได้ หักข้ามใจตัวเองไม่ได้เอาเป็นว่าถ้ามึงอยู่ตรงนั้นแล้วเขาไม่เห็นค่ามึงก็มึงเข้าใจคําว่าคนไม่สําคัญไหมวะถ้ามึงเข้าใจอ่ะมึงก็ควรถอยคนไม่สําคัญมันก็คือคนไม่สําคัญอะทําอะไรไปเขาก็ไม่เห็นค่าทําอะไรไปเขาก็ไม่เห็นหัวถึงมึงจะดีขนาดไหนถึงมึงจะทักเข้าไปทุกวันเขาก็ตอบมึงมาแค่นิดเดียวเหมือนเดิมอะเพราะมึงไม่ใช่คนสําคัญสาหรับเขา เขาอาจจะมีคนสําคัญสําหรับเขาอยู่แล้วก็ได้เว้ยคนที่เขาทักหาตลอดคนที่เขาชวนคุยตลอดเขาอาจจะใส่ใจคนนั้นเหมือนที่มึงใส่ใจเขาไงถ้าเขาไม่ใส่ใจมึงมึงก็ไม่ควรไปใส่ใจเขาเว้ยถ้าเขาไม่ให้ความสําคัญมึงมึงก็ไม่ควรให้ความสําคัญเขาเพราะว่าชีวิตของคนคนนึงอะ่ะมันต้องการความสุขเว้ยไม่ใช่ความทุกข์แต่คนส่วนมากอะ่ะชอบวิ่งไปเอาความทุกข์มาใส่ใจตัวเองกูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพวกมึงทําไปเพื่ออะไร แต่จะทําอะไรก็ช่วยคิดหน่อยเนาะไม่ว่าจะทําตามความรู้สึกตัวเองอย่างเดียวทางทางที่มึงก็รู้อยู่ว่าความรู้สึกมึงมันบอกว่าต้องเจ็บต้องผิดหวังแม่งก็หยุดไม่ได้หักข้ามใจตัวเองไม่ได้เอาเป็นว่าถ้ามึงอยู่ตรงนั้นแล้ะเขาไม่เห็นค่ามึงก็ทํากันให้ได้นะคะอย่ารังคนที่ไม่รู้จักพออย่ารอคนที่ไม่รู้จักให้อย่าอภัยคนที่เห็นแก่ได้อย่ารักคนที่ไม่เห็นค่ากับใจที่เราให้ไปนะคะ